ทรัพยากรน้ำ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พบกับวิทยาศาสตร์แสนสนุกกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าทรัพยากรน้ำมีความสำคัญอย่างไร น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีมากที่สุดในโลก และมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ และพืช น้องๆ เคยสังเกตไหมคะว่าในแต่ละวันการดำเนินชีวิตของเราล้วนแต่มีน้ำมาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น ไม่ว่าจะตื่นนอน ระหว่างวัน หรือแม้กระทั่งก่อนเข้านอน เรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละวันเราใช้ประโยชน์จากน้ำทำอะไรบ้าง ประโยชน์ของน้ำในชีวิตประจำวันเช่น อาบน้ำ แปรงฟัน ขับถ่าย ทำอาหาร ดื่มน้ำ ล้างจาน ซักผ้า ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ ล้างรถ เป็นต้นค่ะ นอกจากจะใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว เรายังใช้ประโยชน์ของน้ำในด้านอื่นๆ เช่น การเกษตร การประมง การคมนาคม การก่อสร้าง การระบายความร้อนเครื่องจักร การผลิตกระแสไฟฟ้า เป็นสถานที่ค้าขาย และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เอาละค่ะ หลังจากที่เรารู้ถึงประโยชน์ของน้ำกันไปแล้ว แล้วน้องๆทราบหรือไม่ว่าปัญหาที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรของน้ำมีอะไรบ้าง น้ำเน่าเสียค่ะ ถูกต้องค่ะ งั้นเรามาดูกันนะคะว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำเน่าเสียได้ ปัญหาจากการใช้ทรัพยากรน้ำที่สำคัญคือปัญหาน้ำเน่าเสีย ซึ่งมีสาเหตุดังนี้ น้ำเสียจากบ้านเรือน จากการทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลลงสู่แหล่งน้ำ น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมในขั้นตอนของการผลิต ถ้าปล่อยลงสู่แหล่งน้ำก่อนที่จะบำบัดให้มีคุณภาพดีเสียก่อน จะทำให้แหล่งน้ำตามธรรมชาติเสียได้ น้ำเสียจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์ เช่นฟาร์มโค บ่อปลา ที่ปล่อยลงสู่แหล่งน้ำก่อนที่จะทำการบำบัดให้มีคุณภาพดีก่อน จะทำให้แหล่งน้ำตามธรรมชาติเน่าเสียได้ การปล่อยคราบน้ำมันและของเสียจากยานพาหนะทางน้ำ หรือคราบน้ำมันจากการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำของเรือบรรทุกน้ำมัน จะทำให้คราบน้ำมันไปปกคลุมผิวน้ำ แสงแดดลอดผ่านไม่ได้ ทำให้พืชใต้น้ำบริเวณนั้นก็จะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ และปลาก็จะไม่สามารถหายใจได้นั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบถึงปัญหาของทรัพยากรน้ำแล้ว ตอนนี้เราต้องมารู้ถึงวิธีแก้ไขปัญหา หรือการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาตามมากันค่ะ วิธีแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นของทรัพยากรน้ำนั้น เราทุกคนสามารถช่วยกันได้ โดยมีวิธีดังนี้ค่ะ ไม่ทิ้งขยะลงสู่แหล่งน้ำ โรงงานอุตสาหกรรมก่อนจะปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ ควรจะทำการบำบัดน้ำให้มีคุณภาพดีก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ ผู้ประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ควรบำบัดน้ำเสียที่เกิดจากมูลสัตว์ให้มีคุณภาพดีก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติเป็นต้นค่ะ หลังจากที่น้องๆได้เรียนรู้ถึงประโยชน์และปัญหาที่เกิดจากทรัพยากรน้ำแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆจะมาพบกับกิจกรรมสนุกๆกันแล้วล่ะค่ะ กิจกรรมนี้จะให้น้องๆเลือกจับคู่ภาพกับข้อความต่อไปนี้ให้สัมพันธ์กัน น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต ดังนั้นเราจึงควรใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า และช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำต่างๆไม่ให้เน่าเสีย
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
หลังจากที่น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรน้ำกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆจะมาทบทวนความรู้ในช่วงฉายเดี่ยวกันแล้วค่ะ ข้อใดเป็นประโยชน์ของน้ำที่จำเป็นต่อมนุษย์มากที่สุด ใช้ในการอุปโภคบริโภค จากภาพเป็นการใช้ประโยชน์ทรัพยากรน้ำในด้านใด ค้าขาย ก่อนที่โรงงานอุตสาหกรรมจะปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติต้องทำอย่างไร บำบัดน้ำให้มีคุณภาพดีก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ ข้อใดไม่ใช่การกระทำที่ก่อให้เกิดปัญหาของทรัพยากรน้ำ การใช้น้ำล้างรถ ข้อใดเป็นการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำในด้านอุปโภคบริโภค ล้างจาน ทำอาหาร ประโยชน์ของน้ำที่จำเป็นต่อมนุษย์มากที่สุดก็คือด้านการอุปโภคบริโภค เพราะในแต่ละวันเราต้องดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้ว อีกทั้งยังต้องใช้น้ำในการชำระล้างร่างกาย หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆอีกด้วยค่ะ ตลาดน้ำเป็นการใช้ประโยชน์ทรัพยากรน้ำด้านการค้าขายค่ะ โรงงานอุตสาหกรรมควรบำบัดน้ำเสียจากโรงงานให้มีคุณภาพดีก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เพราะถ้าไม่เช่นนั้นจะทำให้แหล่งน้ำในธรรมชาติเน่าเสีย ส่งผลต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตได้ค่ะ ปัญหาของทรัพยากรน้ำเกิดจากการทิ้งขยะไม่เป็นที่ การปล่อยน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือฟาร์มเลี้ยงสัตว์ และการปล่อยคราบน้ำมันและของเสียจากยานพาหนะทางน้ำค่ะ การล้างจาน การทำอาหาร เป็นการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำในด้านอุปโภคบริโภค เป็นอย่างไรบ้างคะ น้องๆได้รับความรู้กันไปมากมายเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ต้องร่ำลากันแล้วล่ะค่ะ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้า บ๊ายบาย